ตอนพาพี่อยู่ไหนกันนะ
หืม พี่ผู้ร่าเริงของฉัน ไปอยู่ที่ไหนกันนะ หืม เขาอยู่ด้านใต้นี้หรือเปล่า หืมเขาอยู่ด้านบนนี้หรือเปล่านะ โอ้ หรือว่าบางทีเขาจะ อยู่ตรงนี้ไง
คำเตือน ตอนนี้ระวังเสียงไม่เหมาะกับคนเป็นโรคหัวใจและขวัญอ่อนนะ เตือนแล้วนะ ตอนต่อไปตอนคำขอสุดท้าย
เนี่ย เหมือนว่ามันใกล้เวลา ที่พาพลัสผู้ยิ่งใหญ่ จะต้องกล่าวลาแล้วสินะ
เฮ้เฮ้พัก ฉันสัญญา นะ นายจะต้องไม่เป็นอะไร
แต่ก่อนที่ฉัน จะหายไป ฉันอยากจะขอ สิ่งสุดท้าย จากนาย
เออเออ ได้สิคู่หู <laughs> แน่นอน อะไรก็ได้
แซน จะเก็บถุงเท้าแกได้ยังวะ
เอ๊ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วเจอกันนะ See you.